โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง สตากิลาติระ ติสหัสสายะขานันตปนิโน อิทิมันโต จุติมันโต วรมันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง อิเจเตโสราสสหัสสายะขานันตปนิโน อิทิมันโต จุติมันโต วรมันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง เวสามิตตาปัญจสตายะขานันตปนิโน อิทิมันโต จุติมันโต วรมันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง คุมพิโรราชเหโก เวปุรัสสะวินิเวสนาง พิญโยนางสัตตสหัสสัง ยะขานังปะยุรุปสาติ กุมพิโรราชเหโก โสภคสมิติง วนัง ปุริมันจะทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติ คันธพานาอธิปติมหาราชาสัจจิโสปุตตะติตัสสะภะโว อิทนามามหาภลาอิทิมันโตจุติมันโตวนะมันโตยสัจจิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานาอธิปติมหาราชาสัจจิโสปุตตะติตัสสะภะโวอิทนามามหาภลาอิทิมันโตจุติมันโตวนะมันโตยสัจจิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานาอธิปติมหาราชาสัจจิโสปุตตะติตัสสะภะโวอิทนามามหาภลา อิทิมันโตสุติมันโตวรมันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปสาสติยะขานาอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตะปุตตาปิทัสสะภะโวอิทนามามหาภลาอิทิมันโตสุติมันโตวรมันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตตริงทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสัมมันตาจตุโรทิสาทัพพมนาอาราสุวามะวาเนวเนกปิโรทเวตัสสังมายาวิโนทัสสาอาสุวามิจานิกาสถา มายากุเวนกุเวเวนจะวิสุตวิสุตสหจันทโนกรรมเสโถจะกิโยพันธุนิพันธุจะปนาโถอาโอปะ มันโยจะเทวสุตโตจะ มาตาลิปิตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวาติมหรุสุริยวัชกะวัฏสาเปเตจันเยจตาชาโนคันทัพพาสหราชุติโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาชาสุนาคสานาคาเวสาราสหตัชกากัมพสัสตาราอาคูปายาคาสหยาติภิยมุนาอัต ตัฏฐาจะอาคูนาคายสันสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปคาสมิติงวนังเอนาคาราเชสหสายสันสิ สหสาหารันติวิภาทิตาปกีวิสุทธจักขูเวหยาสาเตวนะ มัสสปตตาจิตราสุปันนาอิติเตสานะมังอภยันตาทานาคาราชานามาสิ สุปันนโนเสมมะกาสิพุทโธสหาหิสันหาหิวัจหิอุปวะหันหยัญจานาคาสุปันนาสารมะกังสุพุทธังสีตมิชิระหัตเถนะสมุทธังอาสุราสิตาภาตะโรวัจวัสเสเตอิทิมันโต ยสันสิโนการกัญชามหาพิสา มหาพิมา อสุราธานะเอคสาเวปจิติสุจิติจะมหาราโทนะปุ นะมูจีสหสตัญจะปริปุตตานังสเพเวโรจะ นามกาสันนหิตวาคาริงเสนังอาราหุปัทธมุปาคมุงสัมมโยธานิพันทัตเตภิกขุนังสัมมติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาขมุงวารุณาวารุณาเทวาสโมจะยะสาสสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวาสันติโนทัสเทสุสทากายาสัพเพนันตปนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวานมันโตยสันติโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสัมมิติวนังเมทุจะเทวาสหมิจะอสัมมาจะทุเวยมาจัตทันสุปนิสาเทวาจัตธรรมโคปุรสิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรสิตานัค นัคขตานิปุรคิตวาอาคูทะ วลาหตาวาสุนังวาสโวเสโทสักโกปะคะสุริคโททัสเทสทากายาสัพเพนันตปนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวานมันโตยสัจโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติวนังอาทาคูสหภูเทวาคารมัคคิสิขาริวาอริคกาจะโรชาจะอุมาอุปนิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจะอติตาจะนาเนชกาสุรยรุจิราอาคูอาคูวสวเนกิโนทัสเทสทากายาสัพเพนันตปนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวานมันโตยสัจโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติวนังสัมมนามหาสัมมนามนุสสามนุสุตตมาขิทธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคูหรโยเทวาเยจะโสเยจะโลหิตวัสสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวาสัจจิโนทัสเทสทากายาสัพเพนันตปนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวานมันโตสัจจิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสัมมิติวนังสุตระการุมหาอรุณาอาคูเวหนสา สหโอทาตะฉยหาปโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสะทามัตตาหารคทามิสกาจยาสันสิโนธนายังอาคาอจุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเทสทากายาสัพเพนันตวานิโนอิทิมันโตจุติมันโตวานมันโตยสัจจิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสัมมิติวนังเขมิยาตุสิตายามาคันธกาจยสันสิโนสัพพิตกาสัมมสิทธาสุตินามาจาสวานิมมานราติโนอาโกอะปะอัฏฐคูปรานิมิตาทัสเทสทากายาสัพเพนันตวานิโนอิทิมันโตจุติมันโตวานมันโตยสัจจิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนังสันสันเทเต เทวนิกายาสัพเพนันตปนิโนนามาวันวนามันวะเยนะอัคคันชุเยจันเยทัสสิ สะทิสาสหปวุฒ ชาติมังขีลังโอคตินะมะนาสารังสวังทะเขโมคตารังนาขังจันทังวะอสิตาติตังสุภามะปรามัตโตจะปุนตาอิทิ มัตโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสภคสัมมิติงวนังสัพพมโลกานังมหาพัมมะพิตินทติอุปปันโนชุติมันโตวิมากายโยยสันสิโสตะเสเตอิสราอาคูปัญเจกวัสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาปริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมารเสนาภิกามิปัสสะกันหัสสะมาทิยังเอถะคันหทะพันธะราเคนะพัทธะพันธมัทุโวสมันตาปริวะเรธะมะโวมุจิจิตถะโกจิ นางอิติตัทธมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานินาตาละมหัจจะสรังกตวนะ เพระวัง ยะถาปวุสโกเมโข ธนะยันโต สวิชุโก ตถาโตปัจจุทาวติ สังกุโทอัสยังวเสตัญจะสัพพัง อภิญญายะวคิตวานะจักขุมาตาโตอมันตยิสัทธาสวเกสาเนสรเต มะระเสนาอภิกันตาเตวิชนาทาภิกขโว เตจะอัตตปมะการุงสุตวาพุทธศาสนัง วิตาระเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอิชยุง สัพเพวิชิตสังคมาพยาติตายสันสิโน โมทันติสหภูเตสิ ภูเตหิสวกาเตชเนสุตาติ บทสวดมังคลสุตตัง อเสอเสวนาจะพารานังปฏิตัญจะเสวนาปูชาจะปูชานิยานัง เอตัมมังคารมุตตามังปฏิรูปเทสวโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอัตตสัมปะ อัตตสัมมานะ มาปะนิธิจะ เอตัมมังคารมุตตามังพหุสันสัจจันจะสิปัญจะ วินโยจะสุขิโต สุภาสิตาจยาวาจา เอตัมมังคารมุตตามัง มาตาปิติอุปทานังอุตตะทารสยังสังคโหอนากุลาจกัมมันตา เอตัมมังคารมุตตามังทานันจะธรรมจริยาจะกายตะกันกานันจะสังคโหอนาวชานิกัมมานิ เอตัมมังคารมุตตามัง อรติวิรติปาปามัชนาปะมัชฌปานาจะสัญญโม อปมาโถจะธัมเมสุ เอตัมมังคารมุตตามังคารโวจะนิวาโตจะสันทุติจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนัง เอตัมมังคารมุตตามัง ขันติจะเสวะ จัสตาสัมมานะสัมมานานันจะทัสนังกาเลนะธัมมสากัญจะ เอตัมมังคารมุตตามังตโปจะธัมม ตโปจะธัมมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคารมุตตามัง พุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยัสสนะกัมมาติ อโศกังวิรชังเขมัง เอตัมมังคารมุตตามัง เตเอตาทิสานิกตวานะสัพพัตตมะปาราชิตาสัพพทาโสถิงกัจฉันติตันเตสัง มังคลมุตตามันติบทสวดรัตนปริต ยังกิจิ วิตตังอิทะวะหุรังวาสักเกสุวะยังรัตนังปณิตังนะโนสัมมังอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเท รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุขยังวิรขังอมตังปานิตังยะทัชคาสักยมุนีสมาหิโตเนนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกิจจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุ สัมยัมพุทธเศรษโธปริวัณณยีสุจิงสมาธิมานันตริยกัญญมาหุสมาธินาเตนะสัมโมนาวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุเยบุคลาอัตถสตังปัสสถาจาริตาเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยสุขะ ตัสสะสาวกาเอเตสุ ทินนานิมหภลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุเยสุปะยุตตามนัสสาทัพเพนะนิกามิโนโคตมะศาสนัมหิเตปฏิปตะเอมตังวิยวิขยหะ ลัทธามุนานิพุถิงพุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังพิยตะจิตตา ยาติเกภวสมิงเตขีนพิชาอวิรุณิชันทานิพันติธีระ ถายะธัมปะทีโป อิหัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ